พี่น้องเนาะมือในเสาวคู่กับน้องทามเกลียมพอมสอมดีขับรถขับ <c oughs> สาอวนห้าชิไปใช่ก็ไปดินน้ำไปสาน้นาาไปดินงงน้ำไปสานน้ำได้พี่น้องเรีอกสงการยุราเสาวคู่สิภาคไปเบิ่งบรรยากาศยุราป่ะไปกันเลยสาวคู่กันเดินทางวงเคลียร์พี่น้อง เป็นวงคล้องเด็กหน่อยพี่องโอ้โหหน,น้องาวสายน่ยเด้อยไปไปโตเอ้าสาวคู่สิพาคโลบานพี่้องเมือนี่ฮะ ก็ไปใช้น้ำมันตัวนี้เลยจ้ะสาวบรรยากาศนีกาแฟกาแฟรสชาติเรียวเรียวผววเข้ากับเปียก ตามสถานการณ์นะพี่้ังเนาะก็วาสวนากก็จะเอาในหมู่บ้านก็เป็นกลุ่มเป็นก่อนประมาณนี้เลยหยุดหยุดยุดมาีมาิ่ันั่งกองเลยนะเปียงไปเยังชกนจัดการก็บึง เจ้าหิงเอยแต่งเด็กเดาใจในใจใจอันรอนรุ่ง้วยกระซักที่รูปคนโง่สองหลัพิองไป่หัวใไม่ลืนไม่ลืนลาพี่น้องไม่ลืนลา ก็เป็นอีกวงหนึ่งนี้ไ,ไ,ไปสว่วนคนในสองสน,นุนกระทือบ่าโบรลายเป็นใายเหมือนีเป็นหมวดสุด้ายของอันฟังล่าเด้อพน้องเด้อว,ว้าเด้หนาวอ่ะขี่รถออกมาแต่ก็นาวเลย

ขาดก็ไดพี่น้องระยะป๊บแป๊บอันนี้คือส้าอ้วนอันนี้คือสาาอ้นนอาวน <c oughs> I <laughs> <laughs>